สวัสดีเพื่อนๆชาว Whatphone TV ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการแกะกล่องเจ้า Wiko Pulp FAB โฟร์จี กันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ขอแนะนำถึงส่วนของฟีเจอร์ภายในกันบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าใครกำลังสนใจใน Wiko Pulp FAB โฟร์จี ก็น่าจะอยากรู้กันว่าในรุ่นนี้เนี่ยมีจุดเด่นมีฟีเจอร์อะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องจุดเด่นอย่างแรกที่จะพูดถึงก็คือหน้าจอแสดงผลนะคะซึ่ง Wiko Pulp FAB โฟร์จี ใช้หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง ห้าจุดห้า นิ้ว ก็เรียกว่าใหญ่เต็มตาดีทีเดียว มาพร้อมกับความละเอียดสูงระดับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล ซึ่งหน้าจอของรุ่นนี้ก็แสดงสีสันได้เรียกว่าสมจริงดี มีความคมชัด อย่างนี้นะคะก็คือทดลองปัดหน้าจอไปมาก็ยังไม่พบว่าค้างหรือหน่วงแต่อย่างใด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้ารวมเมนูค่ะ และส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักซึ่งจะเหมือนกับ interface ของสมาร์ทโฟน Wiko รุ่นอื่นๆนะคะ แบบนี้ค่ะ พอกดค้างไว้ก็จะปรับแต่ง widget ปรับแต่งวอลเปเปอร์แล้วก็เอฟเฟกต์หมุนเลื่อนหน้าจอไปมาได้แบบต่างๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องขุมพลังภายในตัวของ Wiko Pulp FAB โฟร์จี นะคะ เขาก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ใช้ชิปเซตเป็นตัว Qualcomm Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ ส่วน จี พี ยู สำหรับประมวลผลกราฟิกจะเป็นตัว Adreno สามศูนย์หก ค่ะ ส่วนแรมในตัวรุ่นนี้มีให้ถึง สอง กิกะไบต์เชียวนะคะ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่เหมือนกัน เพียงพอกับการรันแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในเครื่องนะคะ ก็จะได้ดูว่าแรมมีเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ ส่วนถัดมาก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งในรุ่นนี้ใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง Lollipop นะคะ และไหนๆเราก็พูดเรื่องสเปคเรื่องหน่วยประมวลผลภายในกันไปแล้ว ก็ขอทดสอบด้วยการเล่นเกมสักหน่อยละกันค่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบกับการเล่นเกมบนมือถืออยู่เหมือนกัน ส่วนเกมที่จะมาทดสอบในครั้งนี้ก็เป็นเกม Marvel Future Fight นะคะ อันนี้ก็จะมาเริ่มทดสอบการเล่นเกมกันเลยนะคะ ก็อย่างที่ได้เล่นเกมพอเป็นตัวอย่างพอสังเขปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าการเล่นเกมบน Wiko Pulp FAB โฟร์จี เนี่ย ก็มีการตอบสนองที่ถือว่าใช้ได้เลย ลื่นไหลดีทีเดียว ส่วนเสียงจากลำโพงมัลติมีเดียด้านหลังตัวเครื่องก็ถือว่ามีพลังเสียงที่แบบดังมากๆ ดังกระหึ่มกันเลย ต่อมาก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หลักที่หลายๆคนผู้ใช้สมาร์ทโฟนก็ต้องใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ นั่นก็คือกล้องถ่ายภาพ ซึ่ง Wiko Pulp FAB โฟร์ จี จะมีกล้องถ่ายภาพหลัก สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนอันนี้อย่างเช่นกล้องหลักนะคะ ก็จะมีโหมดถ่ายภาพมาให้พอสมควร ก็ Face Beauty สำหรับเซลฟี่ก็มีโหมด เอช ดี อาร์ ก็มี โหมดถ่ายภาพกลางคืนก็มีเหมือนกัน ส่วนโหมดถ่ายภาพแบบโปร อันนี้ก็สามารถปรับค่า ไอ เอส โอ ได้ ปรับ White Balance ได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นการปรับความสว่างความมืดของภาพนะคะ ส่วนนี้เป็นการปรับความคมชัด นี่ค่ะ ก็ถือว่าใช้งานสะดวกดี แต่ว่าถ้าไม่ถนัดการใช้โหมดโปรก็ใช้โหมดออโต้หรือโหมดธรรมดาไปก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกฟีเจอร์ยิบย่อยอย่าง Touch Shutter อย่างแบบการแตะจอเพื่อถ่ายภาพ หรือเลือกเปิดปิดเสียงชัตเตอร์ก็ได้ มีพวกบันทึกพิกัดถ่ายภาพ ส่วนอันนี้ก็คือเลือกขนาดภาพก็มีให้เลือก ตั้งแต่เล็กใหญ่จนถึง หนึ่งล้านสองล้านก็มีความละเอียดภาพสูงสุด สิบสาม ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น Face Beauty นะคะ ก็จะมีพวกฟิลเตอร์ฟรุ้งฟริ้งให้เลือกหลายแบบเลย อันนี้นะก็จะเป็นการปรับพวกความเรียวของใบหน้า ปรับผิวเนียน ปรับตาโตนะคะ แต่ว่าในรุ่นนี้จะไม่มีเซลฟี่แฟลชมาให้แต่อย่างใด ซึ่งก็ต้องดูเป็นสมาร์ทโฟน Wiko รุ่นอื่นต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องฟีเจอร์การเชื่อมต่อในตัว Wiko Pulp FAB โฟร์ จี ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าก็ตามชื่อรุ่นเลย นั่นก็คือรุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อ สี่ จี LTE อยู่ในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือทดลองใส่ซิมไว้ตัว network ก็จะขึ้นเลยว่ามี สี่ จี ให้เลือก ส่วนการเชื่อมต่ออื่นๆอย่างพวก Wi-Fi ก็ยังมีเช่นเคย ก็จะมี Wi-Fi Direct ด้วยนะคะ นอกจากนี้ Wiko Pulp FAB โฟร์ จี ยังรองรับการใช้งาน สอง ซิม โดยในรุ่นนี้จะรองรับ Micro SIM ทั้ง สอง ซิมค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพรีวิวฟีเจอร์ของ Wiko Pulp FAB โฟร์ จี ซึ่งในส่วนของฟีเจอร์หลักๆก็จะมีมาประมาณนี้นะคะ ส่วนราคาค่าตัวของรุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะจบกันไป ก็อย่าลืมติดตามเทรนด์ใหม่ๆในแวดวง ไอ ที ได้จาก YouTube Channel Whatphone TV นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ